คุณทักษิณพูดแต่เรื่องเก่าๆนโยบายเก่าๆ
คุณตามไปฟังคุณทักษิณเลยเหรอ
จะให้เด็กที่เรียนหนังสือเก่งทุกอำเภอได้ไปเรียนเมืองนอกปีละคน
คุณทักษิณมองการศึกษาที่มัน static เชื่อว่าฝรั่งเนี่ยเขาดีกว่าไทย
จ้างครูจากต่างประเทศมาสอน
คุณทักษิณมองพื้นมากเลย
ไม่ใช่พื้นอย่างเดียวอาจารย์ผมว่าตกยุคไปเป็นร้อยปี
มีเงินขนาดคุณทักษิณแต่เลี้ยงลูกได้ที่มีปัญหาเรื่องการศึกษา
เราก็บอกว่า
ลูกหลานผมไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์หมด
คุณจะให้ผมบอกไหมว่าลูกทั้งสามคนเนี่ยมันผ่านกระบวนการที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยได้เข้าโรงเรียนได้สอบได้ได้ปริญญาทำกันยังไงบ้าง
ผมกับอาจารย์เจิมศักดิ์นะครับมาร่วมกันถอนพิษ ติดตามกันได้ทาง YouTube WATCHDOG Channel และ Around the World Thailand อย่าลืมเข้าไปแล้วกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วย คุณทักษิณพูดแต่เรื่องเก่าๆนโยบายเก่าๆ
คุณตามไปฟังคุณทักษิณเลยเหรอ
ผมไม่ฟังมันก็มาเข้าหูผมเองอาจารย์แล้ว
อ่ะเขาพูดว่าไง
เรื่องเดิมๆอ่ะพูดแต่อวดอ้างความสำเร็จเก่าๆแต่เรื่องหนึ่งที่ผมสนใจก็คือเรื่องการศึกษา
อืม
ผมไม่ได้ยินคำว่าปฏิรูปการศึกษาออกมาจากปากคุณทักษิณเลยแต่คุณทักษิณพูดถึงโครงการเก่าๆ
จะให้เด็กที่เรียนหนังสือเก่งทุกอำเภอได้ไปเรียนเมืองนอกปีละคน จ้างครูเก่งๆจากเมืองนอกมาสอน
ในมุมมองผมเนี่ยเหมือนคุณทักษิณคิดว่าจะเอาสิ่งภายนอกเข้ามาปรับปรุงการศึกษาของไทยจริงๆแล้วการศึกษาของไทยเนี่ยในมุมมองของผมนะมันควรจะปฏิรูปจากข้างในออกไปสู่ข้างนอกแล้วทำการศึกษาของเราให้แข็งแรงเพื่ออนาคตการศึกษาทำให้คนฉลาดทำให้คนรู้แต่คุณทักษิณไม่มีคำว่าปฏิรูปการศึกษาอยู่ในนั้นเลยอาจารย์คิดยังไงครับ
ผมคิดว่าคุณทักษิณมองการศึกษาที่มัน static
ครับ
ความรู้มีอยู่แล้วก้อนหนึ่งเชื่อว่าฝรั่งเนี่ยเขาดีกว่าไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องส่งคนไทยไปเรียนรู้จากฝรั่ง
โหนั่นย้อนหลังไปร้อยกว่าปีเลยนะอาจารย์
อีกเรื่องหนึ่ง คุณทักษิณพูดออกมาว่า
ลูกหลานผมไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์หมด แต่ทำไมลูกหลานไทยที่จนต้องมาเรียนโรงเรียนไทยที่ไม่พัฒนาการเรียนการสอนเลย มันไม่แฟร์ใช่ไหม ถ้ารัฐบาลมีตังค์ก็ควรจะจ้างครูจากต่างประเทศบ้างมาสอน
คุณทักษิณมองพื้นมากเลยเขาเรื่องการศึกษา
ไม่ใช่พื้นอย่างเดียวอาจารย์ผมว่าตกยุคไปเป็นร้อยปีนั่นคือความคิดตั้งสมัยรัชกาลที่สี่
อืม
ที่เอาแหม่มแอนนาเข้ามาสอน
อืม
ที่รัชกาลที่ห้าส่งลูกหลานไปเรียนต่างประเทศแต่ยุคสมัยนี้มันไม่ต้องมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
อืม
ยุคสมัยนี้เมืองไทยเรามีความพร้อมในหลายๆอย่างที่จะปฏิรูปเอง
ผมคิดว่าทุกวันนี้ความรู้เนี่ยเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มันไม่ได้มีอยู่ที่ไหนก้อนเดียวแต่มันจะทำอย่างไรให้คนสามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง
ครับ
ความรู้มันกระจัดกระจายมาก
ครับ
และความรู้ที่สำคัญก็คือจะต้องรู้จักตัวเองด้วย ผมเป็นคนอ่างทองผมไม่รู้จักบ้านตัวเอง
ครับ
อีกคนหนึ่งเป็นคนใต้แต่ว่าไม่รู้จักบ้านตัวเองเพราะยิ่งเรียนแล้วยิ่งรู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับบ้านตัวเองเลย
ครับ
ถามว่าความรู้บ้านตัวเองมีไหมโอ้โหมีเต็มไปหมดเลย
ครับ
สิ่งแวดล้อมรู้เรื่องวัฒนธรรมวิธีคิดของคนบ้านตัวเองมันไม่มีความหมายเลยเหรอ ไม่รู้จักอาชีพของบ้านตัวเองเนี่ย
ครับ
มันไม่มีความหมายเลยเหรอ
ครับ
และถ้าคุณไปเรียนรู้จากที่อื่น คุณก็อยู่บ้านตัวเองไม่สบายเพราะว่าคุณคุณไม่สามารถที่จะเข้าใจบ้านตัวเองได้เลย
ครับ ครับ
คุณก็เป็นสิ่งแปลกแยกในที่สุดคุณก็ต้องไปทำงานที่อื่น
ครับ
จึงเป็นท้องถิ่นและชนบทที่เสียสมอง
ครับ
เสียภูมิปัญญาของคนที่พอจะมีปัญญาที่จะเรียนผมไม่ได้ต้องการที่ต้องเก็บให้คนอยู่บ้านตัวเองแต่ว่า คำว่าการศึกษา มันต้องกว้างกว่าที่คิดว่ามันมีอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
โดยสรุปโลกสมัยนี้ เขาต้องเป็นคน ขวนขวายที่จะหาการเปลี่ยนแปลงของของโลกของความรู้ และครูที่ดีไม่ใช่ไปเอาครูสำเร็จรูปมาจากที่ไหน
ครับ
แต่เป็นครูที่ให้แหล่งข้อมูลว่ามันอยู่ที่ไหนอย่างไรให้เด็กจะต้องค้นคว้าด้วยเทคโนโลยีต่างๆอุ้งอิงยังใช้ iPad เลยเพราะฉะนั้นถ้าเขารู้จักที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ย
อืม ครับ
อันนั้นคือหน้าที่ของครูไม่ใช่หรอครับ
เพราะอันเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องแรกนะอาจารย์ที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ขอเพิ่มเติมนี่คือคุณทักษิณเนี่ยแกมีมุมมองเก่า แกมองความรู้หรือการศึกษาเนี่ยเหมือนฮาร์ดดิสก์ก้อนหนึ่งอะแล้วก็เด็กนักเรียนแต่ละคนเนี่ยเหมือนคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง คุณเอาฮาร์ดดิสก์ก้อนนั้นเนี่ยยัดเข้าไปในเด็กคนนั้น เด็กคนนั้นก็จะมีความรู้ขึ้นมา ราวปาฏิหาริย์เขาคิดอย่างนั้นแต่ไม่ได้คิดว่าเด็กแต่ละคนคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเกิดและเติบโตในพื้นที่ท้องถิ่นท้องที่ที่แตกต่างกัน คนไทยมีวิถีชีวิตมีบริบทแบบคนไทย ไม่ใช่แบบอเมริกา ไม่ใช่แบบยุโรป เพราะมันไม่ใช่ว่า เอาคนจากต่างประเทศมาสอนคนไทย แล้วคนไทยจะสามารถเรียนรู้เก่งได้อยู่ได้ แม้แต่ในเมืองไทยเองก็ตามเนี่ย แต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคการศึกษามันไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน กรุงเทพมหานครอาจจะเรียนแบบหนึ่ง คนอีสานอาจจะเรียนแบบหนึ่ง เพราะว่าวิธีการบริบทการดำเนินชีวิต ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องการเอาตัวรอดนะอาจารย์ ผมพูดถึงการบริบทของสังคมระเบียบแบบแผนจารีตวัฒนธรรมประเพณี รวมไปถึงเรื่องการทำมาหากินของแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ที่ผมมาเน้นเรื่องการทำมาหากินน้อยลง น้อยกว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยเพราะผมคิดว่าการศึกษาปัจจุบัน หรือย้อนไปตั้งแต่สมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับการศึกษาของไทยเนี่ยมันสอนให้เด็กเพียงแค่รู้จักกับคำว่าเอาตัวรอด พอรู้จักแต่คำว่าเอาตัวรอดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดก็คือความเห็นแก่ตัว เพราะว่าคนเราเนี่ยพอเรียนรู้ที่เอาตัวรอดเนี่ยเราลืมคิดที่จะเอาสังคมให้รอดด้วย แต่ถ้าคิดแบบที่อาจารย์พูดว่านี่คือบ้านของเราต้องเรียนรู้จากบ้านของเรา นี่คือเมืองของเราต้องเรียนรู้จากเมืองของเราจะกรุงเทพมหานครเป็นอย่างนี้ประกอบไปด้วยอะไรอย่างไรบ้าง มีประวัติศาสตร์ มีรากเหง้า มีความเป็นมาอย่างไร พอรู้จักบ้านของตัวเราเองดีขึ้น เราจะรักบ้านของเรา พอเรารักบ้านของเราเนี่ยความเป็นพลเมืองที่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น ความรับผิดชอบต่อสังคมมันก็จะเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นความสำคัญของการศึกษา อย่ามองการศึกษาเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะทำให้คนคนหนึ่งเอาตัวรอด เป็นบันไดให้ประสบความสำเร็จหรือความร่ำรวย แต่ถ้ามองการศึกษาว่าการศึกษาคืออนาคตของสังคมไทย คืออนาคตของประเทศไทย แล้วมองตรงจุดนั้น มองแบบที่ว่าทำยังไงให้ ทั้งสังคมเนี้ยก้าวไปด้วยกัน แล้วเน้นเรื่องการศึกษาแม้ว่ามันจะเกิดผล ระยะยาวก็ตาม แต่ว่า ผมเสียดาย ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือคุณธนาธรหรือพรรคไหนก็ตามเนี่ย ผมไม่ได้ยินเรื่องนี้ชัดๆเลยว่า จะแก้คนจะแก้ปัญหาสังคมด้วยการศึกษา
พอคุณพูดอย่างนี้ทำให้ผมรู้เลยว่าทำไมคุณทักษิณจึงเลี้ยงลูกไม่ได้ดี คุณเห็นไหม ลูกทั้งหมดเลยเนี่ยมีใครปราดเปรื่องในเรื่องของ ความรู้รอบความรู้ประเทศความรู้โลกว่าเป็นยังไงความรู้ในการเปลี่ยนแปลง ของโลกในเชิงประวัติศาสตร์หรือในเชิงปัจจุบัน
อืมครับ
คุณหยิบมาดิลูกคุณทักษิณมีคนไหนที่ปราดเปรื่องหรือหรือรู้เรื่องพวกนี้บ้างมีเงินขนาดคุณทักษิณแต่เลี้ยงลูกได้ที่มีปัญหาเรื่องการศึกษา
เราก็บอกว่าทั้งลูกทั้งหลานเนี่ยต้องเอาไปเรียนโรงเรียนนานาชาติ
ใช่ นี่แหละครับ พื้นฐานที่ไม่เข้าใจเรื่องระบบการศึกษา แล้วก็หวังแต่เพียงแค่ ต้องเข้าเข้ามหาวิทยาลัยนี้มีชื่อเสียง
ครับ
ต้องเข้ามหาวิทยาลัยนั้นต้องสอบให้ได้ถ้าสอบไม่ได้ก็ต้องมีวิธีเอาตัวรอดเอาให้มันได้
ครับ
คุณจะให้ผมบอกไหมว่าลูกทั้งสามคนเนี่ยมันผ่านกระบวนการที่จะทำให้แต่ละคนเนี่ยได้เข้าโรงเรียนได้สอบได้ได้ปริญญาทำกันยังไงบ้าง
คนทั้งประเทศก็รู้กันแล้วอาจารย์
อ่ะถ้างั้น
นายกท่านนี้ท่านก็มาจากผ่านการเอนทรานซ์ในยุคปีเดียวกันโดยบังเอิญมั้งปีเดียวกับที่ข้อสอบรั่ว
แล้วแล้วพี่ชายล่ะ
โอ้พี่ชายก็จำได้เลยขึ้นหน้าหนึ่งพกโพยเข้าห้องสอบ
แล้วพี่สาวอีกคนหนึ่งล่ะ
รู้สึกจะมีเรื่องการย้ายคณะแบบไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์
ขอสี่คะแนนไม่ได้ก็ไปเรียน
ครับ
ภาคพิเศษ
ครับ
แล้วก็ไปย้ายขึ้นมาแทน
ครับ
ถ้าคุณเห็นด้วยกับผมเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องการศึกษาเนี่ย ถึงเวลาที่จะต้องกระจายอำนาจการศึกษา
ครับ
เพราะการศึกษามันมีสูตรสำเร็จที่ไหนแล้วครับว่าใครจะต้องรู้รู้เรื่องอะไร
ครับ
ปัจจุบันนี้กระทรวงศึกษาเนี่ย เกือบจะกลายเป็นว่า เรียนหนังสือต้องเรียนอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นทุกอย่างมันมีสูตรสำเร็จถ้าเรากระจายอำนาจการศึกษา ให้กับท้องถิ่น ท้องถิ่นเขาก็จะทั้งเรียนรู้ในท้องถิ่นหรือเขาจะไปเอาความรู้ที่อื่นอย่างไรก็ตามเขาต้องตัดสินใจ
ครับ
แต่คนไทยนี่ก็แปลกถ้าบอกว่าขึ้นอยู่กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นดูไม่โก้ ต้องขึ้นอยู่กับกระทรวงเพราะฉะนั้นก็เหมาะแล้วคุณทักษิณอย่างที่ผมพูดไงคุณทักษิณพูดอย่างนี้ เผลอๆมีคนบอกว่าเออใช่ว่ะ เขาจะส่งเอาฝรั่งเอาต่างชาติเข้ามาสอน แล้วเอาเอาไปไปเรียนต่างชาติ เราก็คิดกันได้ได้แค่นี้แหละครับ
คือค่านิยมคนจำนวนมากอาจารย์ก็คือมีความรู้สึกว่าอยากให้ลูกได้ไปเรียนโรงเรียนนานาชาติอยากให้ลูกได้มีโอกาสไปศึกษาต่อต่างประเทศอันนี้ยอมรับว่าค่านิยมคนจำนวนมากนะซึ่งเราต้องแก้ไขก็เรื่องค่านิยมของคนกับค่านิยมในเรื่องของการที่ว่าจะทำยังไงให้ให้ลูกได้ดิบได้ดีได้เป้าหมายจริงๆอ่ะกลายเป็นเป้าหมายคือรวย ไม่ใช่เป้าหมายดีคือเป็นคนดี
หาความรู้
หาความรู้แล้วก็ เรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณพูดอย่างนี้เนี่ยคนก็จะเถียงเรา
ครับ
คุณก็ไปเรียนต่างประเทศผมก็ไปเรียนต่างประเทศ
อืม
อ้าวแล้วไปทำอะไรอ่ะ ผมเนี่ยแสวงหาทุนได้ทุนด้วยไปเรียนปริญญาเอกต่างประเทศ ลูกก็ส่งไปเรียนต่างประเทศ
อืม
อ้าวแล้วไปไปทำปากดีว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแล้วเราไปทำไมอ่ะคุณจะตอบเขาไง
ผมไปเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วกลับมา แล้วขณะที่เรารู้ตัวตนของเราเรารู้ว่าสิ่งที่เราเรียนได้มาเนี่ยเราเอามาทำอะไรกับในชีวิตในบริบทของชีวิตจริงในประเทศไทยยังไงได้บ้าง
และคนอื่นเขาอยากจะไปบ้างเนี่ยคุณจะว่าไงล่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์เราไม่จำเป็นต้องทำไปเมืองนอกหรอก โลกสมัยนี้กับโลกสมัยเราเนี่ยมันต่างกันโลกสมัยเราจะทำ paper ขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย เราต้องเข้าห้องสมุดไปเปิดการ์ดหนังสือกว่าจะหามาได้ชิ้นหนึ่งสมัยเนี้ยเหมือนในห้องเรียนผมถือ
กดปุ๊บเดียว
iPad อย่างเงี้ยแล้วผมก็ทำรายการกับอาจารย์ไปผมอยากรู้เรื่องอะไรผมก็คีย์ได้ทุกเรื่องอันนี้ไม่ได้เรื่องท่องจำนะแต่ว่ามันสามารถที่จะไป search
ให้ข้อมูล
Google ให้ข้อมูลได้ทันที
จริงๆแล้วถ้าทุกคนสามารถทำได้อย่างผม
ครับ
ผมก็ happy นะ
ครับ
เราไม่ต้องเรียนสอนในประเทศไทยทุกคนไปเรียนต่างประเทศหมดเลยเพราะว่าเมืองไทยการศึกษามันล้มเหลว อ้าวผมผมก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ถามว่า
ครับ ครับ
ทุกคนเราสามารถจะให้คนไทยเจ็ดสิบล้านคน
ครับ
ตอนนี้เหลือหกสิบห้า
ครับ
ประชากรกำลังลดลง
ครับ
ทำได้ทุกคนหรือเปล่า
ครับ
แต่เมื่อมันส่งไปไม่ได้หมด
ครับ
ผมคิดว่าเราต้องมานั่งพิจารณาว่าจะสร้างรากฐานของประเทศอย่างไร
ครับ
ที่จะเอื้ออำนวยกับคนส่วนใหญ่
ครับ
และไอ้คนที่พอจะมีปัญญาไปเนี่ยต้องกลับมานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้ให้บ้านของเราเนี่ย มันพัฒนาขึ้น
ครับ
เปรียบเสมือนคนไทยที่ชอบให้รางวัลนักกีฬา
อืม
แต่แทนที่เราจะเอาเงินรางวัลพวกนั้น ไปสร้างให้นักกีฬาของเราพื้นฐานให้คนจำนวนมากได้พัฒนาขึ้น
ครับ
และในที่สุดมันจะมีคนที่เก่งไม่ใช่คนเดียว
ครับ
แต่เราใช้วิธีเหมือนกับว่า เอารางวัลไปล่อไว้บนต้นไม้ แล้วก็ให้คนอยากจะได้มึงกระโดดเอาเองมึงกระโดดสูงได้แค่ไหนมึงก็มึงก็ช่วยตัวมึงเอง
ครับ
เราไม่เสริมให้คนเนี่ยพยายาม ฝึกให้กระโดดสูงให้ได้แล้วมันจะได้ทีเดียวเยอะๆใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละครับการศึกษาเช่นเดียวกันเลยวิธีคิด
ครับพี่หนึ่งที่ผมบอกเห็นด้วยกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์ดูเวลาแกขึ้นเวทีปราศัยสิ แกพูดสิบคำเนี่ยแกชมลูกสาวไปซะหกคำ ไอ้พูดไปชมไปการเลี้ยงลูกแบบเนี้ยผมใช้คำว่า spoil ลูก ลูกถึงเป็นอย่างนี้ไงคือ <coughs> บางคนคนบางคนเนี่ย spoil ลูกไปลูกลูกทำเรื่องโง่ๆก็ชมโอ้ยลูกฉลาดเหลือเกินลูกมันก็โง่อยู่งั้นแหละเพราะว่าบนไปชมลูกว่ามันฉลาดทั้งที่มันโง่นะครับซึ่งอันเนี้ยที่ผมว่าเป็นข้อดีของประเทศไทยเนี่ยก็เพราะว่าก็ดีแล้วมันจะได้ปัญหาต่างๆเนี่ย คนก็ถามผมเยอะว่า คิดว่าเรื่องทักษิณเนี่ยผมว่ามันพัวพันกันมาตั้งยี่สิบปีแล้วมันนานมากแล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักที ผมก็เลยคิดว่าที่เป็นข้อดีก็คือ มันจะจบในอายุขัยของคุณทักษิณนั่นแหละดีแล้วที่ทายาทอสูรเนี่ยมันไม่สืบต่อไปได้